ครับสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม เจ ซี บูรพาครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูแนวทางการประหยัดต้นทุนโดยการ เอ่อเสียบข้างเนาะเสียบข้างอันนี้เป็นพันธุ์นกหยิบที่ผม เอ่อปลูกไว้แล้วก็มีต้นพันธุ์เอ่อ ที่ผมมาเสียบข้างไว้นี่ฮะอ่าอันนี้เป็นพันธุ์ ยาวลิ้นจี่ที่ผมได้มานะยาวลิ้นจี่ของผมเองฮะแล้วก็มาเสียบไว้อันนี้เป็นทุเรียนตอป่าเนี่ยผมเพิ่งเปิดเมื่อกี้ ที่ทำคลิปอยู่พอดีมีสายเข้าเลยขี้เกียจตัดต่อแล้วเอ่อทำใหม่แล้วกันให้ เอฟ ซี เห็นมันมีต้นที่ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมผมไปถ่ายให้ดูนี่ เนี่ยอ่าก็เอาตัวกิ่งพันธุ์ ของไอตัวยาวลิ้นจี่มาเสียบเนาะกับต้นทุเรียนป่าเนี่ยแล้วก็ตัดยอดเนี่ยแล้วก็ประมาณสองอาทิตย์ผมเสียบไปสองรอบ รอบแรกมันอยู่ตรงนี้ไม่ติดนี่อยู่ตรงนี้ไม่ติดนี่รอบสองติดแล้วแล้วก็กรีดเปิดแล้วนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งต้นนะอยู่ตรงนู้นอันนี้เป็นกีบสมุดอันนี้เป็นสวนหลังบ้านของผมนะที่ผมทำไว้ก็เป็นแบบเบญจพรรณอย่างละต้นสองต้นนี้ อ่าอันนี้เป็นตัว พลอยลินจงมันไม่ใช่พลอย อะไรเนี่ยพลอยลินจงนะฮะ <laughs> มันจะคล้ายๆหมอนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ แล้วก็อันนู้นเป็นพลอยจันทร์นี่ฮะพลอยจันทร์ พลอยจันทร์ นี่ฮะอ่าพลอยจันทร์ก็เริ่มแตกยอดดีแล้วนี่ฮะ อ่าสวยละพลอยจันทร์นะอันนู้นก็ เป็นทุเรียนใหญ่ผมเป็นพวกหมอนพวกพวงมณี ฮะตรงนู้น ตอนนี้เป็นทุเรียนที่ตัดยอดแล้วเลี้ยงใหม่เพราะตอนนั้นพื้นที่ตรงนี้ผมปรับทำใหม่หมดอ่าเพราะว่า เออเราซื้อที่ตรงนี้เพิ่มแล้วก็ปรับทำใหม่ อ่าแล้วก็ได้ออกมาเป็นตรงนี้ได้เนื้อที่หน่อยแล้วก็เป็นบ่อเป็นสระที่ผมว่าอนาคต ที่จะทำเป็นแบบเอ่อกินทุเรียนบุฟเฟ่ในสระ พื้นที่ห้าไร่ตรงนี้สระของผมอ่าตรงนี้นะก็วางไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นจันสามนี่จันสามก็เริ่มแตกยอดดีแล้วฮะ จันสามอ่า แล้วก็พริกใบด่างนี่ฮะ ต้นละล้านผมก็ไม่ขายนะครับก็มีอยู่สองล้านสองต้น อ่านี่ฮะกำลังฮิตเลยเทรนมานะฮะ ไม้ด่างอันนี้พริกใบด่างต้นละล้านเพราะว่า เราเก็บกินได้ด้วยมีเม็ดมีอะไรฮะเราเล่นอันนี้ <laughs> ขำๆนะฮะ พริกใบด่างก็อ่านไปอันนี้เป็นชายมะไฟนี่ฮะ ได้มาจากร้านพี่แดงฮะก็ปลูกได้สองสองปีละนี่ฮะเกือบสองปีละมันจะโตช้าหน่อยไอตัวเบญจพรรณเนี่ยฮะ นี่ ชายมะไฟแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนอันนี้เป็นพันธุ์เหลืองทอง นี่ฮะเหลืองทอง ประมาณสองปีแล้วยังเหลืองทองอยู่อย่างนี้จริงๆ <laughs> ไม่ยอมไปไหนฮะเหลืองทอง แต่ก็เริ่มแตกอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยได้แสงไงเดี๋ยวผมต้องเอาไม้อันนี้ออกนี่ฮะ มันเป็นพื้นที่ที่ผมขุดดินแล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่เพราะว่าผมก่อนเขาเป็นบ่อดินเก่า อย่างที่ เอฟ ซี ติดตามมาฮะแล้วก็เอาดินออกแล้วก็ มันไม่ได้แสงพอสามโมงมันจะไม่ค่อยได้แสงละมันจะได้แสงแค่ตอนเช้ามันก็เลยช้านี่ฮะอันนี้เป็นต้นคู่ที่ผมปลูกนี่ต้นคู่ นี่ก็ค่อยๆดีขึ้นนะฮะทุเรียนก็จะช้าหน่อย นี่ต้นคู่ เริ่มพันธุ์ อันนี้เป็นหมอนทองต้นคู่ของผม อ่าหมอนทองต้นคู่ของผมนี่ฮะ นานๆไม่ได้อัปเดตเลยก็ไหนมาแล้วก็อัปเดตให้ ให้ เอฟ ซี หน่อย <laughs> นี่ฮะต้นคู่ก็มีตายไป บ้างแล้วก็มาแซมใหม่ก็ค่อยๆแตกยอดแซมใหม่นี่ อันไหนที่โตมันก็โตไปแล้วนี่ฮะมันก็สูงไปแล้วนี่ฮะ เออแต่ตรงนี้พื้นที่มันเสียอย่างมันไม่ได้แสงตอนเย็นนะครับมันจะบัง บังไอ้ที่ขุดออกไปเนี่ยฮะเนี่ยตรงนี้จะโล่งหมดเลย จะบังนี่ฮะมันก็เลยออกเป็นอย่างนี้ นี่มันตายผมเลยไปเอา พันธุ์ของจัน ที่ศูนย์วิจัยอันนี้ จันเจ็ดผมเลยเอาจันเจ็ดมาปลูกนี่ฮะ จันเจ็ดปลูกคู่กับหมอนทองหมอนทองก็เดินยอดอย่างนี้นี่ฮะ อ่า แล้วอันนี้เดี๋ยวพาให้มาเพื่อนมาดูที่ผมทำไว้ นี่ครับ อันนี้เป็นหมอนทองที่ปลูกต้น ต้นเล็กแล้วก็เริ่มโตแล้วอันนี้เป็นทุเรียนเม็ด เนี่ยสามต้นที่แรกผมจะเอามาทำขาแล้วก็ จะทำเป็นต้นคู่แต่ว่า เลยเอาตัวพันยาวลิ้นจี่มาเสียบเหมือนกันเนี่ยฮะผมไม่ได้เปิดสองวันเริ่มกลัวมันจะเน่าแล้วจะไม่ทันแล้วเนี่ยเลยเวลามันเขียวไงแล้วนี่น้ำฝนมันตกเยอะมันเลยจะช้ำเดี๋ยวผมจะกรีดให้เพื่อนดูนะ อ่า อันนี้ฮะกรีดออกเลยนะ อืมอันนี้ผมเสียบข้างไว้ก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบข้างไว้ โอ้ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่านี่ฮะ โหมันชื้นเลยเสียดายเปิดช้าไปหน่อยตอนแรกมันยังเขียวอยู่เลยนี่ฮะแต่ก็มีตาเขียวอยู่นี่ฮะ อ่ะมีตาเขียวอยู่เลยเพื่อน เอฟ ซี ดูนะ นี่ฮะยังมีตานี้ตาเขียวอยู่ แต่ต้องดูก่อนนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าตรงนี้มันเน่าหรือเปล่าแผลมันเนี่ย โอ้เปิดช้าไปนิดเดียวเอง ฝนมันตก เมื่อวานตกเยอะอยู่วันซืนเมื่อวาน แล้วผมไม่ได้เปิดออก เนี่ย อันนี้ก็เป็นการทำ เอ่อเสียบเพื่อที่จะได้พันธุ์ดี ฮะเป็นการเสียบเสียบยอดเนาะเอ้ยเสียบข้างเสียบข้าง นี่ฮะเสียบข้าง เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันเป็นตา เม็ดข้าวเนี่ยมันเริ่มมันเขียวอยู่เนี่ยแสดงว่ามันน่าจะโอเคอ่ะเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นใบค่อยๆแทงออกมาเป็นใบแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆตัดต้นออกฮะตรงนี้นี่อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอันอันนี้น่าจะโอเคนี่น่าจะรอดนี่เป็นปั้นๆเลยเนี่ยผมกรีดให้ดูแล้ว ก็ประมาณสองอาทิตย์อะที่ผมลองดูผมผมทำไปรอบแรกไม่ติด แล้วอันนี้มาทำรอบสองรอบสองแล้วเอากิ่งที่มันแก่หน่อยตอนแรกเอากิ่งอ่อนไป เกินไปมันเลยเสียบแบบ เออเป็นเชื้อราง่ายเนี่ยอันนี้ติดแล้วนี่ฮะ ติดแล้วนี่ดูนะ นี่ฮะติดแล้วนี่ฮะเขียวแล้วเห็นไหมยอดใบออกมาแล้วเนี่ยฮะ โอเคแล้วแล้วก็กรีดตรงนี้ลึกหน่อยกว้างหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็บากไอตัวกิ่งพันธุ์ดีให้มันยาวหน่อยเพื่อจะเสียบไปลึกหน่อยพื้นที่สัมผัสมันจะเยอะหน่อย แล้วมันจะติดง่ายขึ้นอ่าแล้วกิ่งก็ให้มันแบบอย่าอ่อนเกินไปให้มันแบบ ไม่แก่เกินไปอ่ะกลางๆกำลังดีนะฮะมันจะติดง่ายที่ผมลองนะลองชุดใหม่ดูเออมันก็เสียบติดอันเนี้ยติดทุกทุกกิ่งเลยที่เสียบตอนแรก เออเสียบ รอบแรกติดกิ่งเดียวเสียหมดเลยฮะแล้วตอนนี้โอเคแล้วเนี่ยครับผมก็ตัดยอดพอเสียเสร็จแล้วก็ตัดยอดฮะ ประมาณสองอาทิตย์เรามาดูถ้ามันยังเขียวอยู่เราก็ค่อยๆเปิดได้เปิดช่วงเย็นก็ได้อย่างเงี้ยฮะมันจะไม่โดนแดดมากเนี่ยฮะแล้วมันก็จะค่อยๆฟื้น สูงขึ้นหัวได้เหมือนกันเนี่ยทุเรียนก็ต้นคู่ของผมก็ประมาณสองปีฝ่าแล้วมั้งเนี่ย จะโตช้าหน่อยนะฮะมีหลุมนี้ไม่ค่อยโตแล้วก็ดินอย่างที่ผมตามไม่เห็นก็เป็นดิน ก้นบ่อเอาขึ้นมาถมถมถมเนาะแล้วก็มาปลูก อ่าเพราะอย่างที่ผมทำมันทรหดอย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะ ก็ สระเนี้ยที่ทำอะฮะ เริ่มแรกเลยเนาะแปลงเนี้ยที่ทำก็เอาดินพวกนี้มาถมแล้วก็พื้นที่ เดิมมันไม่ได้ดีแล้วก็เนี่ยมันเป็นแบบเขาเอาหน้าดินไปหมดแล้วแล้วก็เหลือเป็นตรงกลางดินอิ่มน้ำเนี่ยฮะ แล้วค่อยๆทำเนี่ยพื้นที่ สระห้าไร่นี่ฮะสระอโนดาตของผมก็อนาคตจะเป็นแบบ ค่อยๆทำเป็นแพให้ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่างที่ผมตั้งปณิธานไว้ก็อยากจะเปิดให้มันได้อย่างนั้นในรอบแรกก็อยากให้ทางถ้าหมดโควิดก็ เดี๋ยวอาจจะได้มาเจอกันสำหรับ ทุเรียน ที่ผมปลูกไว้เนาะอาจจะได้มาชิมฟรีแล้วก็มากินแต่ละสายพันธุ์ที่ผมปลูกอาจจะใช้เวลาอีกสัก สองสามปีก็พอดีช่วงโควิดหมดเพราะพอดีแหละน่าจะเปิด ให้มาชมแบบนี้ได้บรรยากาศได้ผมก็ปล่อยปลาปล่อยอะไรไว้อยู่เดี๋ยวเพื่อมาเที่ยวมาชมนะ อ่าลองดูก็ค่อยๆติดตามนะก็ขอบคุณที่ เอฟ ซี ติดตามกันมาตลอดนะก็พยายามทำในแนวที่มีคุณภาพออกไปให้ทาง เอฟ ซี ได้ เอ่อมีกำลังใจทำกันเนาะทุเรียนก็มันก็ยากหน่อยแต่ค่อยๆทำไปกันมันอาจจะ ดีหรือไม่ดีก็ เรียนรู้ไปเรื่อยฮะ ก็อนาคตเนี่ยทำให้เจ้าลูกชายกัน ครับเนี่ยก็เนี่ยฮะถือว่าโอเคอยู่ เริ่มแตกเริ่มอะไรดีแล้วนี่ฮะก็ปลูกกิ่งข้างหมดเลยนะเนี่ยสุดท้ายมันก็เวียนเป็นกระโดงอย่างที่ผมบอกเห็นไหม เนี่ยเวียนเป็นกระโดงสูงสวยไปเลย แต่จริงๆต้นคู่อ่ะมันกิ่งกระโดงไม่เก่งหรอกมันจะต้องเป็นกิ่งข้าง นะแต่แต่นี่มันก็กิ่งข้างนะแต่พอมันมันพอมันขึ้นไปมันเป็นกระโดงของมันเองเดี๋ยวพอไอ้ต้นนี้มัน โตเนี่ยกิ่งที่ เขาติดติดกันเนี่ยเขาก็จะทิ้งทิ้งไปเอง ถ้าเราไม่แต่งเนี่ยกิ่งที่มาเนี่ยกิ่งตรงกลางเนี่ยต้องวิ่งมาทางเนี้ยกับวิ่งมาทางเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองแล้วก็จะเหลือสองฝั่งมันก็จะมองเหมือนต้นเดียวขึ้นไปเป็นฉัตรแค่นั้นเองฮะแต่ว่าการเพิ่มผลผลิตของ ของแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาหน่อยนึงแต่ว่ากำลังต้นมันไม่ทอนมากเพราะว่ามันโดนแบ่งนะสมมุติ เอ่อ หลุมเนี้ยถ้าเป็นต้นเดี่ยวเราจะไว้สักเอ่อแปดสิบลูก กลับกลายว่าต้นคู่เนี่ยเราไว้อ่าห้าสิบลูกสองต้นแต่ละได้เพิ่มมาอีกสิบลูกแต่แต่ละต้นเนี่ยไว้แค่ห้าสิบลูกเนี่ย กำลังมันก็ต้องไม่ไม่ได้แบกถึงแปดสิบลูกเหมือนต้นเดียว มันก็ทำให้เวลามีลูกมันไม่ค่อยโทรมมากนี่ฮะ อ่า แต่ยอดอย่างนี้เลยนะถือว่าโอเคเลยก็ประมาณนี้ฮะ ก็ เป็นความภูมิใจนะเพราะผมทำมากับมือทุกต้นเลยปลูกทุกต้นหลุมทำมาเองทุกต้น เนี่ยฮะ จนกระทั่งออกมาได้สวนประมาณนี้แล้วได้สวนประมาณนี้นะด้านบนก็เดี๋ยวรอรอเหลือส่วนล่างที่กำลังทำอีกสวนนึงว่า มันจะออกมาได้ประมาณไหนนี่ฮะก็ ยังไงก็ค่อยๆเป็นกำลังใจให้ทาง เอฟ ซี นะ เหมือนแบบมือใหม่มือเก่ามือเซียนมือรุ่นเก่า อะไรแล้วแต่ก็ของผมนี่มันไม่มีกฎเกณฑ์ผมทำไม่มีกฎเกณฑ์สบายๆสไตล์ของผม ไม่พยายามไม่ใช้ยาเคมีแล้วก็ไม่พ่นทางใบลดต้นทุนเนี่ยลดต้นทุนก็ใส่แต่ทางดินให้ใบแข็งแรงเนี่ยมีเพี้ยไก่แจ้มาแต่ผมก็ปล่อยนะฮะเพี้ยไก่แจ้ทำลายไปใบใบก็ยังอยู่ พยายามผมก็พยายามทำให้แบบทาง เอฟ ซี ได้เห็นว่า ต้นทุเรียนก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งฮะมันอยู่ได้อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายฮะ ถึงเวลาเขาก็ เหมือนปรับเปลี่ยน สู้กับแมลงได้เองเนี่ย อ่า ก็นี่ประมาณนี้แล้วกันฮะก็วันนี้มาอัปเดตมาบอกแนวทางในการลดต้นทุนในการเสียบข้างสำหรับพื้นที่ที่ อาจจะปลูกสองสามรอบแล้วไม่รอดก็หาทุเรียนเม็ดมาปลูกเลยแล้วก็ ค่อยๆมาเสียบข้างเอานี่ฮะอันนี้เสียบติดแล้วออกมายาวแล้วอันนี้พันยาวลิ้นจี่ นี่ฮะออกมายาวแล้วประมาณนี้แล้วเนี่ยผมเสียบข้างติดแล้วยาวแล้ว นี่ครับอ่าอันนี้เป็น ตัวหลินรับเล มีดอกปีที่แล้วไม่ติดเดี๋ยวดูปีนี้จะได้ไหม <laughs> อ่าประมาณนี้ครับสวัสดีครับ